ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง
ฮัลโหลครับ
PLOYCHA SNAP
เย่ เดี๋ยวซาวเดี๋ยวซาวเดี๋ยวซาวปุ้งปุ้งปุ้ง ทำไม
วันนี้เนื่องจากเป็นวันเทศกาลฮาโลวีน
ครับ
เราก็เลยมีนี่ทำขนม มาฝากให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ใช่
ก็เดี๋ยวเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปตั้งแต่ซื้อของเลย
เราไปดู
ไปดูกันเลย
ไปเลยฟิว
กินข้าวนะคะ นี่คือยำไก่แซ่บ
หิว
จากร้านไก่ทอดชื่อดังชื่อหนึ่ง
ตอนนี้เราถ่ายกันช่วงเวลา5 ทุ่มนะทุกคนแต่ว่า พลอยตัดแสงในห้องดีมาก แสงสดหน้าสด ฮาโลวีนนี้ทำขนม ตั้งชื่อให้แบบ แปลกๆอ่ะกินบันต่อ
<laughs> เดี๋ยวจะเอาไปแช่แข็งก่อน โอเคค่ะ เนื่องจาก
ครับ
เราจะต้องมารอตัวโอริโอพายที่เราเอาไปแช่รอให้เขาเซตตัวเราก็จะมารีวิวขนมที่แปลกไหมไม่รู้แต่แปลกสำหรับเราเพราะเรายังไม่เคยกินทั้งหมด3อย่างอยากลอง
บุ๊ก อืม ครับ ใช่
ก็คือมีนี่ จ้านี่คืออะไร
เหมือนเยลลี่ป่ะรูปร่างมันเหมือนส้มมากเลยก็เลยแบบอยากลองมากินดู
แล้วก็อีกอันหนึ่ง นี่ Ghost Pepper Black Chip
อันนี้ ใช่
เป็นมันฝรั่ง
ฝรั่ง
เดี๋ยวเรามาลองชิมดู
อืม
ว่าเราจะทนได้ไหม
<laughs> เผ็ดขนาดไหน
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างสุดท้ายก็คือนี่เลย ตาดา มันคืออ่านไม่ออกภาษา
จีน
ญี่ปุ่นเหรอ
ภาษาจีน
เอาจีนนะอ่านว่าอะไร
ใช่
ต้องให้เพื่อนเพื่อนมาจากจีน
บ่ออ้ายรู้แค่คำนี้ครับสองคำแปลว่าฉันรักแล้วก็อะไรไม่รู้
โอเคมีภาษาอังกฤษนี่
ใช่
drink milk ก็คือน่าจะเป็นนม คนขายบอกว่ามัน
คุณใครบอกว่ามันอร่อย
ฮิตขายดีก็เลยเอามาลอง
อืม
เราจะมาลองกันขนมแปลกๆสำหรับเราไปลองกันเล
ใช่ อู อ
ย
ู
โอเค เริ่มกันที่ชิ้นนี้นะคะ ลูกอมเคี้ยวหนึบรสส้ม
ใช่เป็นลูกอม
ลูกอมกึ่งกึ่งเยลลี่
เออแต่นั้นเห็นมันเป็นเหมือนรูปส้มอ่ะมันน่ากิน
หนึ่งสองสามสี่
อันนี้หมดแล้วใช่ปะ
12 ชิ้น อ่ะ
คนละชิ้น
นี่เลย เห็นหรือเปล่า soft candy และก็ภาษาจีนอะไรกงกงฉี
กิน แต่รูปร่างมันเหมือนส้มมากเลยอะ มากิน
อย่าเพิ่งพูดนะ
อืม
หวาน
อืม
ก
คือตอนแรกอะ
ลิ่นส้มจางมาก
ใช่ตอนแรกคิดว่ามันจะเหมือนส้มขนาดนั้นอะไรเงี้ยอืม
ไม่ชัด เหมือนเยลลี่ทั่วไปที่มันคลุกน้ำตาล
ใช่
แล้วก็กลิ่นส้ม
เออ
จางๆไม่
ไม่เปรี้ยวนะ ไม่ได้มีความเปรี้ยวอะไรแต่อย่างใดอันคุณพลอยชาให้คะแนน
เต็ม10ให้สัก4
อ่ะ สี่ นี่ให้ประมาณ4-5เหมือนกันเฉยๆไม่ได้แบบว้าวอะไร
ตัวที่สองเอาเป็นอะไรเพื่อนเอาเป็นอันนี้ไม่เราต้องเอาอันนี้ก่อนว่าเผ็ดไงเราจะได้
นม อ่ะ เผ็ดโอเค
กินนมแก้เผ็ด
กินนมคือต้องบอกก่อนนี่
อันนี้ก็ 60นี่ราคาแปะอยู่
อืม นี่60 บาทเหมือนกันพริกขี้หนูนี่ยังหน้าสั่นและนี่ร้านหนึ่ง
นี่คือระดับ
มันมีเครื่องหมายไอ้นี่ด้วยปะตกใจอ่ะเออ
เตือน เครื่องหมายคำเตือน
ตื่นเต้น
จะกินพริกอะกินเผ็ดๆอะ ใช่ไหม
แต่ไม่ได้ถึงขนาดฉุนแบบ
แต่ไม่แรง ใช่ใช่แต่แบบเป็นกลิ่นพริกอะ
จามอะไรเงี้ย พลอยก่อนเลย
พร้อมกัน อ่ะคุณหยิบ
อ่ะ เหมือนเลย เหมือนเลย ตอนนี้
ตอนนี้เริ่มเผ็ดแล้วตอนแรกยัง
ใช่ใช่มันจะค่อยๆ
ความเผ็ดมันมาทีหลัง
สังเกตหน้าได้ หูก็ได้นี่สังเกตตอนนี้ ความร้อนแทนแล้วกัน
เผ็ดอยู่
เผ็ด3 ชิ้นคนกินเผ็ดก็น่าจะชอบเลยนะสัก3 ชิ้นอะ ซาบซ่านแน่ กินเป็น snack อะไรอย่างเงี้ยไม่ควรกระเพาะทะลุได้
เออ <laughs> นี่แค่สองจริงก็แบบ
<laughs> เพราะว่า มันก็ให้มาไม่เยอะนะเพราะว่ามีระดับความเผ็ดถ้าคนชอบกินเผ็ด3 ถึง 4 ชิ้นได้
อันนี้
ไปถึงความเผ็ด
ให้9
มาให้ 7
หักหนึ่งเพราะว่าหักหนึ่งว่าเผ็ดเกิน
ก็ให้7มันก็กินได้แต่ว่ากินเพลินๆไม่ได้ครับเพราะว่า ค่อนข้างเผ็ดอยู่
เผ็ด ตัวต่อไป ทะเดน
ด้วย นม
อันนี้แบบไปแช่ตู้เย็นมา ลองเลยนมแดงยอดฮิต แม่ค้าบอกมาอย่างนี้ กินเหมือนนี่เนี่ย
นมตาหมี
นมตาหมีอ่ะนมตาหมีกระป๋อง
ผู้รองกัน
<laughs> สีก็เหมือน
มันนมตาหมีคุกโครน
ลอง อร่อยนะ
เหมือนนมตาหมีไฮเอ็นอะไรเงี้ย
เออมันละมุน
รสละมุนกว่า
ใช่
ตอนนี้ไม่ชอบกินนมเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
อันนี้มันจะแบบออกหวานกว่านิดนึง แล้วก็นุ่ม
ชิมบอก
เอออร่อย
ตัดเผ็ดไอ้นี่ดีมากเลยนะ มันฝรั่งอ่ะ
เออหายเผ็ดแล้ว
อ่ะพอยคะแนนเท่าไหร่
ให้8 เต็ม 10
แต่เหมือนกัน
อร่อยดีแต่ว่าแบบไม่ได้ว้าวขนาดนั้นก็คล้ายๆนมตาหมีแต่ก็อร่อย
ชอบ อร่อย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยน้อง นี่แล้วก็เอาอันนี้แหละถอดออกมาแล้วก็ใช้มือเอา เพิ่มความเปรี้ยว
เติมไปนิดนึงก่อน
ไม่ต้องเยอะ
เออ
นี่เสร็จแล้ว ตั้งยอดสวยงาม
แข็งโปกมาก
ดาดา ได้แล้วเราจะมาเทเลย
ว่า
อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวเราเอาไปแต่งหน้ากัน เดี๋ยวเราจะมาโรย นี่ ดิน นี่เสร็จแล้ว
มันน่าอร่อยมากเลยนะอืม
เดี๋ยวเราจะไปตกแต่งธีมฮาโลวีนกัน นี่ ลูกกระตา
นี่คือหนอน
ลูกกระตาซอมบี้
อีจะอ้วก
เวอร์
เหมือนมันต้องกัดอะแล้วให้มันโป๊ะออกมา เอามีดไหมลองเอามีดดู
เอ้ยเนี่ย
เออ
บีบเอา นี่มันต้องแบบว่าคลุกคลุกนิดนึงเห็นไหมตามันจะแบบเหมือนเลอะดิน
อืม
นี่ อู้เพราะอันนี้ออกง่าย อุ้ยออกมาสิ
นี่เป็นหน้าแบบเออตาสองอันพอดีเลย
ใช่ เป็นสุสานคลุกดินก่อน สุดท้าย ทุกคนมัน
อ่ะ นี่คือตาเละของจริง
หนืด ตาที่สาม
อี
ทาดาเสร็จแล้วจ้านี่
เย้
กุ๊กกูชีสพาย โอเคค่ะทุกคนก็เมื่อกี้นะคะจะเป็นขนมไปแล้วเป็นแบบ
ครับ ใช่
มีเคี้ยวมีอะไรทีนี้ก็เลยมีเมนูน้ำมาฝากเพื่อนๆให้อีกหนึ่งเมนูนะคะเราจะเริ่มจากเชิญน้ำแข็งมาเลยนะคะท่องคาถานิดนึง
อืม
โอม เพียง
เที่ยงว้าวเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เลยว่าตัดต่อ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีนะคะก็คือนี่เลยสไปร์ค่ะและนี่น้ำผลไม้ค่ะ
ค่ะ
เลือกที่มันเป็นสีแดงๆนิดนึง
ใช่
สงสัยกันแล้วว่าน้ำแดงๆนี่มันต้องเป็นอะไรเป็นน้ำเลือดกินได้นะคะทุกคนก็คือให้เข้ากับธีมฮาโลวีนนั่นเองก็เป็นน้ำแดงๆเลือดๆนะคะอย่างแรกเลยเราก็มาเทน้ำเริ่มเลย
ใช่ อืม อืม
เราก็เทไปสักครึ่งหนึ่งเพราะว่าเหลือที่ไว้ใส่สไปร์
เลือด
นี่คือเลือดนะคะทุกคนเลือด โอเคแล้วเราก็ใส่สไปร์ลงไปเลย เพิ่มความซ่า ให้น้ำเลือดของเรา นี่
โอ้โห
เหมือนมีความแบบ ท่องคาถา
ทางคาถาเวทมนต์
ปฏิกิริยาอะไรบางอย่าง
น้ำปรุงจากแม่มด
โดเรมี นี่ค่ะเสร็จแล้วแต่เราก็จะเพิ่มความแฟนตาซีให้น้องนิดนึงเราก็จะมาแต่งนะคะนี่
ใช่เออขั้นตอน
น้องหนอน แบบเกาะขอบแก้ว
อืม
เพิ่มความแบบพิลึกกึกกือนี่พิลึก
อุ้ย หล่นไปเลย
<laughs> พิลึกกึกกูแล้วเราก็มีนี่
สอง
<laughs> แถม เพราะว่าหนอนเราหมดแล้วเราก็เป็นส้มแทนนะเสร็จแล้วนี่น้ำเลือดนี่
เป็น อืมกินได้มัน
อร่อยแล้วสีคือได้เลยอะ
อืม
ไม่ต้องใส่สีผสมอาหารเพิ่ม
คล้ายๆไวน์เหมือนกันเลย
มันเข้ม แล้วเราก็กินหนอน
อืม อืม
อร่อย
อืมนี่ทำง่าย เมื่อลองไปทำดูกันได้นะ
เดี๋ยวเราไปดูกุ๊กกูชีพายกันดีกว่าไปดูกัน แกงที่เราตกแต่งเรียบร้อยเราจะมาชิมกัน เริ่มเลย
อ่ะ
ขึ้น
อืมกินกับหนอน หนอนหวาน หนอนชิมเชื้ออืม
นี่ลูกตาขุกดินมีความแบบ เหมือนขึ้นมาจากป่าช้า
อืม
อุ้ย
อืม มันมีไส้ด้วย
มีไส้ด้วยเหรอ
มีเปรี้ยว
แล้วกินน้ำเลือดแก้กระหาย
กูชอบอันเนี้ย
ชอบอันเนี้ยอร่อย
อืม
เดี๋ยวจะเอาไปแช่เย็นแล้วเดี๋ยวจะกินให้หมดเลยเพราะว่าอร่อยใช้ได้โอเคค่ะเพื่อนๆก็
ใช่ ครับ
วันนี้ลากันไปนะคะกับกุ๊กกูชีสพายนะคะแล้วก็น้ำเลือดกินได้
ครับ เย
อร่อย่มากอันนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น่ากลัวมากอะ ตกใจ
งง
เอางงไม่ตกใจเหรอ
ไม่ได้ตกใจงงแบบอยู่คืออะไร
ไปแล้ว ไป